Get the feel good. Feeling shitty in my bed, didn't take my fucking meds. Hyper pop up in my ears, everything just disappears. Don't wanna be someone else, just don't wanna hate myself. I just don't wanna hate myself. Said I wanna feel good.
ต่อหูหน่าลี
สวัสดีนี่ครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะฮะวันนี้เราอยู่กันในชั่วโมงที่สองนะครับของ bee swarm เอ่อหนึ่งชั่วโมง ต่อหนึ่งวันอะไรประมาณนี้นะหนึ่งชั่วโมงละครั้งอะไรประมาณนี้นะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อเลยนะตอนนี้นะครับผมเนาะเราก็มีผึ้งอยู่ประมาณสอง สี่ หก แปดตัว นะฮะแปดตัววะเออแปดตัวนะครับผมแล้วก็ quest ที่เหลืออยู่นะครับก็จะมีตัวเก็บ pineapple นะฮะอันนี้ของหมีดำเปล่าวะอ่าโอเคของหมีดำนะเรายังไม่ได้ไปรับของหมีน้ำตาลเพิ่มนะฮะแต่ว่าวันนี้นะเดี๋ยวเราจะพามาตีไก่กันนะครับผมเนาะเพราะว่า ผึ้งเราเริ่มมีเลเวลแล้วนะครับผมเราก็จะสามารถตีไก่ได้แล้ว นะก่อนอื่นก่อนเริ่มที่จะตีไก่นะเราก็ต้องเข้าไปที่โซนตีไก่ให้ได้ก่อนนะครับโดยการซื้ออาวุธประเภทที่เป็นกรรไกรแบบนี้นะนี่เห็นป่ะนี่เราต้องถือกรรไกรแบบนี้ไปนะ <laughs> ลืมเคมลืมเคมฮะลืมอ่าเขาเรียกอะไรนะ convert ลืมเปิดให้ดูนะ ว่าเราเอ่อจะเข้าชั่วโมงที่สองนะไม่ได้มีการเล่นเกินเลยนะนี่นะนี่ดู playtime นะ <laughs> อ่ะโอเค รับเอ่อ quest หมีน้ำตาลด้วยโจ ฮะอันนี้ก็คือสถานที่ที่เราสามารถตีไก่ Commando Chick ได้นะฮะตอนนี้เราก็ตัดมันไปแล้วก็อ่าอ่าเข้าไปข้างในนะฮะตอนนี้ผึ้งเรามีเลเวลประมาณสอง สามเนาะไก่มันเลเวลหนึ่งอ่ะน่าจะตีได้แหละเลือดที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับหลบให้ดีแล้วกันก็ถ้าเราเล่นชั่วโมงละครั้งใช่ไหมเราก็จะสามารถ เอ่อตีได้น่าจะ รอบละสองตัวโจะโจะนะฮะเดี๋ยวหลังจากนี้เราต้องหาผึ้งให้ได้อีกสองตัวนะฮะเพื่อที่จะไป เอ่อเก็บดอกไม้ที่เอ่อโซนผึ้งสิบตัว ตอนนี้ผึ้งเราไปนอนนะผึ้งเราหนีไปนอนหมดนี่ครับก็เลย ไม่มีผึ้งทำ damage นะ ช่วงแรกๆก็จะเจอปัญหาแบบนี้บ่อยนะครับเดี๋ยวรอผึ้งมันมาแล้วกัน <coughs> อาจจะขึ้นมาก่อนก็ได้นะครับรอผึ้งถ้าเราขึ้นมาข้างบนนะไก่มันก็จะหายนะ รอผึ้งมาอือหือนาน Commando Chick มัน save เลือดนะครับถึงเราจะออกจากเกมไปตอนเนี้ยเลือดมันก็จะเท่าเดิมผึ้งนอนนานจังวะอ่ะโอเค ลูกน้องเราเริ่มมาแล้วก็ตีไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมเนาะเอ่อตีให้ครบห้าสิบตัวนะเรามันก็เป็นอีกทางหนึ่งนะครับที่เราจะได้ตัวไข่ mythic ห้าสิบตัวได้ไข่ mythic นะ เรียบร้อยได้เงินด้วยนะฮะรออีกยี่เอ่อสามสิบนาทีนะครับรออีกสามสิบนาทีนะน่าจะตีได้สองตัว เพราะตัวที่สามน่าจะเกินเกินเวลาเดี๋ยวเราไปทำ quest ต่อนะครับก่อนทำ quest เราก็ไปนู่นก่อนนะก่อนทำ quest เราก็ไปเอ่อ convert ก่อนเปลี่ยนที่ขุดด้วย ตอนนี้รู้สึกว่าเราจะขาดเป็นหมวกนะเนี่ยขาดพระจันทร์หนึ่งอันครับตอนนี้มืดอยู่นะมืดอยู่นะครับเราไปหาหิ่งห้อยนะเอาไม่ทันแล้ววะ ไม่เป็นไรทำ quest แล้วกันเห็นป่ะ quest มันเริ่มให้เราไปเก็บที่โซนผึ้งสิบตัวแล้วนะครับก็คือเป็น pineapple นะของบาวแบร์ยังเก็บโซนห้าอยู่นะเดี๋ยวจะลองโดดไปที่ เอ่อแพนด้านะครับไม่รู้ว่าจะโดดถึงหรือเปล่านะโอ้ไม่ถึงนะ เอาเราลืมไอ้นี่เนี่ยลืม convert ปะ เออ เออกระเป๋าเต็มมานะถึงว่าเก็บ leaf ไม่ได้ convert นานเกิน มี quest ป้อน teeth ดีกว่าป้อน teeth เก้าอันนะอืมให้ไหนดีให้ไปเลย โอเค เสร็จ quest แม่หมีไปเดี๋ยวไปส่ง quest แม่หมีก่อน เดี๋ยวเรามาซื้อไข่นะเงินเรามีสี่หมื่นใช่ไหมตอนนี้ไม่รู้ว่า ซื้อไข่เพิ่มได้ไหม ได้ฟองหนึ่งว่ะ โจ๊ เออลืมว่าต้องไปเก็บ quest ของบาวแบร์นี่หว่า spider กับสตรอเบอรี่ใช่ไหม เออใช่อ้าวโอเค ต่อไปเป็นสตรอเบอรี่นะโอ้สตรอเบอรี่มีแมลงสองตัวว่ะ พยายามตีนะแมลงพยายามตีนะฮะอย่าหนีมัน เพราะว่ามันได้ของไงเนี่ยโอเค ส่ง quest ส่ง quest แล้วก็เราอาจจะซื้อไข่เพิ่มได้อีกฟองหนึ่งนะครับจะได้เอ่อไปเก็บที่โซนผึ้งสิบตัวนะฮะแล้วก็อาจจะมีโอกาสซื้อของอ่าที่ร้านโซนสิบตัวได้นะมันโนอะไรมันวะมันคุยกับใครวะเขาคุยกันนะเราอย่าไปสนใจอ่ะตอนนี้เรามีสามหมื่นนะครับสามหมื่นน่าจะซื้อไข่ได้อีกฟองหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะอ่าได้ไปเก็บโซนเอ่อ pineapple สับปะรดจริงๆมันอาจจะได้จาก quest หมีดำกับหมีน้ำตาลนะแต่ว่าขี้เกียจรอ โบตอนนี้มีผึ้งสิบตัวฮะไปส่ง quest บาวแบร์ก่อนให้อาหารสิบห้าอันแล้วก็ use royal jelly หนึ่งอันโอเค เรามี royal jelly หรือยังอ่ามีอันหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยมารับ <laughs> กระโดดขึ้นไม่ได้ก็พยายามนะไปลูกน้องมาเร็วดิโอ้โหไปต่อไปเดี๋ยวไปทำ quest ของโซนเอ่อ pineapple ถ้าได้รองเท้าของโซนข้างบนเนี่ยมันก็จะโดดขึ้นมารับ quest ตัวนี้ได้นะ เดี๋ยวถ้ามี royal jelly มากกว่านี้นะครับเราก็จะอาจจะมาสุ่มเดี๋ยวดูหมวกร้านนี้ดิอาจจะไม่ต้องซื้อหมวกร้านนู้นโอ้โหหมวกร้านนี้เขาตึงว่ะ สองล้านกว่าเดี๋ยวดูที่ขุดดิที่ขุดหลักแสนเหรอหนึ่งจุดห้าล้าน โอเค เดี๋ยวซื้อที่ขุด หนึ่งจุดห้า ล้านเลยทีเดียวนะฮะจะไม่ซื้ออ่าไอ้พวกนี่นะหุยหุยโชคดีมีคนฟาร์มอยู่นะครับเราก็จะ เอ่อ <laughs> ได้เงินเยอะขึ้น เดี๋ยวถ้าต้นไม้แตกเราก็จะมีโอกาสเก็บได้นะ <laughs> จริงๆเขาอาจจะปลูกก็ได้นะครับแต่ว่าเราไม่สนเน่ ทิกกง ticket เก็บให้หมดครับ วิ่งช้าไปหน่อยนะ <laughs> เดี๋ยวดูดิว่ามันเป็นคนปลูกเหรอ มันปลูกเองเหรอหรือไง แล้วทำไมมันไม่ปักน้ำงงไหม มันมันไม่ปักสปริงเกอร์วะ ไม่รู้กระเป๋าเต็มก่อนหรือว่าจะเก็บครบก่อน อ่าโอเคครบแล้ว เราเริ่มรับ quest ของ Giant Bear ได้แล้วนะ เออเมื่อกี้ลืมดูราคารองเท้าว่ะเดี๋ยวไปดูกันนะ Giant Bear ก็จะเป็นประมาณอ่าเพิ่มเลเวลผึ้งเนาะแล้วก็เก็บนู่นนี่นั่น White pollen สตรอเบอรี่ bamboo โอเค เดี๋ยวจะดูรองเท้านะครับ อ่ารองเท้าตัวนี้ใช้บลูเบอรี่ห้าสิบสตรอเบอรี่ห้าสิบกับสองล้านสอง อีกพักหนึ่งกว่าจะได้ White pollen แล้วก็สตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่ bamboo ไม่ใช่บลูเบอรี่ เออ เก็บหน่อย อ่ากระเป๋าเต็มก่อนว่ะอ๋อเราเสร็จ quest ของ Black Bear นะแล้วก็ อาจจะได้เงินเพิ่มว่ะเป็นสี่ล้าน วันนี้ไม่ค่อยมีอะไรทำนะ ก็เล่นไปปกติเนาะมันมันไม่จำเป็นต้องทำอะไรอยู่แล้วนะก็เล่นปกติแหละ อ่าโอเคไม่ได้นับไว้นะว่าอ่า quest หมีดำเนี่ยเราทำไปแล้วกี่ quest นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมา เอ่อทำ quest ของแม่หมีเลยนะ แม่หมีก็คือให้เอ่อ treat สิบห้าอันนะครับแล้วก็ใช้ royal jelly สุ่มหนึ่งอันนะ สุ่มไปเลยโบะ เบฟบี แล้วก็ royal jelly สิบห้าอัน โอเค ใช้เกิน แต่ไม่เป็นไร มืดแล้วมืดแล้วมืดแล้ว ตอนนี้เอ่อหิ่งห้อยบินไปไหนวะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปตามหา moon charm กันนะครับที่เอ่อ field สตรอเบอรี่นะ ไม่รู้จะไปทันหรือเปล่าเดินช้าเหลือเกิน moon charm นะครับได้จากการเก็บตัว เอ่อหิ่งห้อยนะฮะเก็บหิ่งห้อยครบวงมันนะนะครบวงมันนะครับก็จะมีโอกาสได้อ่า moon charm ไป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  อ่ะเก็บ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  เก็บเก็บให้ครบวง นี่เห็นป่ะได้ moon charm หนึ่งอันแล้วทีนี้เราก็จะได้หมวก หมวกของร้านแรกแล้วนะครับ แต่ร้านสองมันใช้กี่อันวะสิบอันสิบอันน่าจะได้ไม่ถึง อันนี้เขาเรียก sparkle นะครับเนี่ยเห็นป่ะที่มันเป็นแบบระยิบระยิบอย่างเงี้ยนะฮะ เก็บ sparkle ก็จะได้ของรางวัลเหมือนกันนะ ไม่รู้มันไปโซนไหนมันไปโซนสิบห้าตัวใช่ไหมถ้าสิบห้าตัวเราก็ไม่มีโอกาสไปละ ปล่อยมัน อ่ะเดี๋ยวเราไปเอาหมวกก่อนนะครับเพื่ออ่า มันจะได้เก็บเพิ่มขึ้นมาได้นิดนึง ช่วงนี้ก็ยังเก็บง่ายอยู่นะครับเก็บแบบ พื้นมันไม่ยุบอ่ะ เอา อ่าโอเคตอนนี้เราได้หมวกกันนะ moon charm หนึ่งอันกับเงินสามหมื่นนี่ครับมันจะบวกสิบ pollen นะแล้วก็บวกยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตัวป้องกันนะครับ อ่ะโอเค ร้านหนึ่งเราครบชุดแล้ว White pollen อ่า white pollen ตรงนี้นะ นะครับ step ต่อไปนะครับก็คือเราต้องทำผึ้งให้ได้สิบห้าตัวเพื่อปลดล็อกโซน อ่าโซนของ อ่าผึ้งสิบห้าตัวนะครับตรงนู้นก็คือตรงนู้นนะเลขสิบห้านะเห็นไหม อ่านี่เราต้องเริ่มต้องย้ายที่บ่อยแล้วเพราะว่าเราเก็บได้มากขึ้นนะ ที่ขุดจริงๆเราซื้อเพิ่มได้เลยนะครับผมเนาะแต่ว่าพี่จะอ่าซื้อไป เหมือนกับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าจะเก็บไปเรื่อยๆจนถึงล้านห้าเลยหรือเปล่า แล้วก็พยายามทำผึ้งนะครับ ภารกิจที่จุดมุ่งหมายที่เราทำนะครับก็คือเอ่อพยายามมีผึ้ง เอ่อทั้งสีแดงและสีน้ำเงินนะครับ อย่างละสี่ชนิด นะเพื่อเอ้ยอย่างละห้าชนิดเนี่ยเพื่อที่จะเข้าไปที่ เอช คิว ของแต่ละสีได้นะ เนี่ยแม่หมีต้องการผึ้งเลเวลห้า หนึ่งตัว เอ่อป้อนทีทยี่สิบแล้วก็ป้อนสตรอเบอรี่ห้าอันโอเค เดี๋ยวดูเวลาก่อนว่าไก่เราจะเกิดหรือยัง Playtime ไปยี่สิบเจ็ดแล้วไก่เราใกล้เกิดแล้ว น่าจะประมาณสามสิบสาม สามสิบสี่อะไรประมาณนี้นะ เพราะว่ามันใช้ประมาณครึ่งชั่วโมง ตอนนี้เรายังไม่มีผึ้งที่สามารถให้ boost นะครับทั้ง red และ blue ได้เลยนะครับทั้งสักตัวเดียว นะเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มเล่นเนาะ มันก็จะเก็บช้าๆหน่อย แล้วก็ตัวอ่า Instant Convert เราก็ยังไม่มีนะ เอากระเป๋าเต็มว่ะ อ้าว quest Black Bear เราเสร็จอีก quest หนึ่งแล้วว่ะ ไม่รู้ว่าได้ไข่ silver หรือยัง อ่าโอเคตอนนี้เรามีเงินเอ่อใกล้หลักแสนแล้วนะใกล้ใกล้จะหลักแสนแล้วเอ่อสตรอเบอรี่ bamboo แล้วก็ clover นี่ครับแต่ว่าอ่าตอนนี้เรามี quest เอ่อสตรอเบอรี่กับ bamboo ที่ทับกันนะครับผมเนาะแต่ว่าเราต้องเก็บเอ่อสีขาวก่อนนะ สีขาวอีก ห้าพัน นะสีขาวอีก ห้าพัน แล้วก็ไปสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่เราก็จะได้ทั้งสอง quest อ่าสีขาวครบ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตลงไปเอ่อเพิ่มเลเวลผึ้งสักตัวก่อนนะครับเพราะว่าเอ่อถ้าเราไปเก็บ bamboo อ่ะเราจะได้ส่ง quest ของ Giant Bear เลย พอเราติด quest เอ่อ ทำให้ผึ้งเป็นเลเวลห้าหนึ่งตัว ตัวนี้แหละมั้งตัวนี้ตัวตัวตัวนี้แล้วกันตัวนี้แล้วกัน สี่สิบสี่อัน สี่สิบเอ็ดอัน ห้าสิบห้าอัน สี่สิบหก สามเก้าเอออันเนี้ยถูกสุดแล้วโอเคตอนนี้เรามีผึ้งเอ่อเลเวล ห้าแล้ว อ่ะโอเคแม่หมีเสร็จก่อนเฉยว่ะสตรอเบอรี่เป็น blue clover โอเค ตอนนี้เรามี ticket เท่าไหร่เนี่ยหกสิบกว่าอันเหรอ สะสมให้ได้หนึ่งร้อยนี่ฮะเอ้ยห้าร้อยนะห้าร้อยเพื่อที่เราจะได้ไปเอาโปรตอนก่อน clover สตรอเบอรี่ bamboo อ่าโอเค clover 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 หมื่นหนึ่งนะครับ เอ่อ playtime สามสามไม่รู้ไก่เกิดหรือยังนะใกล้จะเกิดแล้วมั้งเดี๋ยว clover ครบเดี๋ยวแวะไปตีไก่ก่อนนะครับมัวซั่วปะ <laughs> มัวมัวซั่วมากเลยอะนะครับถ้าใครมี royal jelly เยอะๆแล้วนะครับก็พยายามไปหาสุ่มผึ้งที่มันเอ่อหลากหลายชนิดนะครับแล้วก็อาจจะเลือกเป็นชนิดที่สามารถสร้างเป็นพวก red boost หรือว่า blue boost ได้ก่อนนะฮะ แต่ตอนนี้ช่วงแรกๆมันก็น้อยอยู่แล้วนะเพราะว่า Royal Jelly มันน้อย clover เต็ม อ่าโอเค clover เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะอ่าแวะไปดู ไก่ก่อนนะไก่ไก่ไก่ ไก่คอมมานโดตัวที่สอง อ่าโอเคใกล้เกิดแล้ว เดี๋ยวมันจะอาจจะมี cooldown ต่อจากตัวสี่สิบกว่าวินี่นี่หน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่า พี่ก็ไม่รู้เป็นไรเหมือนกัน <laughs> นับถอยหลังเลย หวังว่าผึ้งมึงจะไม่ไปนอนก่อนนะ <laughs> นี่อ่ะมันจะ delay ยังไงเราตีได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเลเวลผึ้งเราอ่ะมันมันมันเยอะกว่าตัว เอ่อเลเวลไก่นะครับมันจะไปจบมันจะไปจบตัวที่ห้าสิบอ่ะตรงที่ไก่อ่ะเลเวลประมาณสิบ สิบสาม นะฮะไก่เลเวลสิบสามเราก็ต้องมีผึ้ง เอ่อช่วงนั้นอ่ะเราอาจจะมีผึ้งวิเชียดบีแล้วนะครับวิเชียดบีแล้ว เฮ้ยคูดเล delay นานจังวะ อ่ามาแล้วมาแล้ว หวังว่าไก่เอ้ยหวังว่าผึ้งผึ้งอ้ายคงไม่หนีไปนอนนะ เฮ้ยเอ้ยมัน เฮ้ยมันทยอยไปกันใหญ่เลย เหลือสองตัวเหลือสองตัว เอ้ยมันไปอีกแล้ว อีกตัวนี้เอ้ยอยู่ช่วยอะอยู่ช่วยอ้ายก่อน damage ทีละหนึ่ง เฮ้ยยังอยู่เปล่าไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวรอก่อนนะเดี๋ยวรอผึ้งก่อน มาแล้ววะ มาแล้ววะ ลุมมัน เรียบร้อย โอเคไป เดี๋ยวไปเอ่อ convert ก่อนนะเดี๋ยวไป convert ก่อนมอนโดชิก spawn แต่ว่าเราไปไม่ได้นะแต่เราว่าเราไปไม่ได้ ไป เราไป quest ต่อ อืมจริงๆเรามีเงินเป็นแสนแล้วนะเดี๋ยว ยังไงดีวะ จะซื้อกระเป๋าเพิ่มไหม จะซื้อที่ขุดดีสตรอเบอรี่ก่อนนะเดี๋ยวเก็บสตรอเบอรี่ก่อน โอเค ถ้าเรามีผึ้งสิบห้าตัวนะครับเราก็มีโอกาสที่ แบทเราจะถึงนะฮะแล้วก็เข้าไปซื้อ ที่ปักน้ำได้นะ อันล่างเต็มแล้วว่ะอันบนยังไม่เต็มเลยหมื่นเท่ากัน เอ้าเมื่อกี้เรา อ๋อผึ้งเลเวลห้าห้าตัว เฮ้ยไม่ใช่ ผึ้งห้าชนิดโอ้โหมั่วว่ะ อ่ะเต็มแล้วเดี๋ยวไปทำผึ้งห้าชนิดก่อนแล้วกัน เออก็ว่าอยู่ Science Bear มันเกี่ยวกับชนิดผึ้งนี่ว่ะ ไป คูบี อ่ะเรามีผึ้งห้าชนิดแล้วนะแต่ว่าเราจะอ่าหา เอ่อชนิดอื่นด้วยเลยแล้วกันนะฮะเพราะว่าเราอยากได้ตัว เอ่อ โอ้โหคูบีล้วนๆเลย อ่าต่อไปไปเก็บที่ bamboo เดี๋ยวเคม convert ด้วยเลยแล้วกัน โอ้โหอากาศเหมือนฝนจะตกว่ะ จะหมดชั่วโมงแล้วยังไม่ได้อะไรเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปเก็บที่ bamboo นะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลามืดนะครับ ไม่รู้ว่า มีผึ้งหนามเกิดหรือยัง ผึ้งหนามจะมีโอกาสเกิดตาม field นะครับ ก็คือ pepper นะฮะ ตอนนี้ที่เราไปได้ก็จะมี อ่า clover นะครับกับ spider แค่นั้นเอง เพราะ rose เรายังไปไม่ได้ ซื้อได้แล้วนี่สี่หมื่น แสนสอง แสนสองเอาดีไหม สอง pollen ต่อ ยี่สิบเก้า สี่ pollen from เก้า เดี๋ยวเก็บมาซื้ออันนี้เลยแล้วกันนะสามแสน แล้วก็ ดูไหล เก็บอีกพักหนึ่ง มา ตอนนี้เรามาเก็บ bamboo นะฮะ เรามี quest อยู่ที่ bamboo นะ อันนี้น่าจะเต็มก่อนวะอันล่างทำไมเต็มเร็วจังวะ นี่ไง เพราะเรามีเอ่อ pollen คูณเว้ย นี่เป็นไง คูบีมาแล้ว pollen เราก็คูณเยอะแล้ว <laughs> ของสีเงินเราเริ่มเก็บได้เยอะขึ้นแล้วนะครับผมเนาะตอนนี้ก็ถ้าจะฟาร์มเงินก็ฟาร์มอ่าสีเงินได้ดีกว่านะครับตอนนี้นะ เพราะว่าเรามีตัว blue pollen เอ้ย blue boost red boost ยังไม่มา ส่ง quest ไซน์แบร์ก่อน ยา โอเค <laughs> ต้องมีผึ้งสิบสองชนิดนะครับ ถึงจะใช้ได้นะ เอานี่ไง เรารับ quest แพนด้าได้แล้วนี่ เออ ไปโดดทำไมวะ sorry sorry เออ ladybug หนึ่งตัว แจ๋วเลย ผึ้งหกชนิดนะ ผึ้งหกชนิด ของไซแอนนะ จะส่ง quest หมีดำก่อน quest ที่เท่าไหร่แล้ววะ เดี๋ยวซื้อเพิ่มเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งนะ red บวก blue เท่ากับ gold คืออะไรอะ red pollen กับ blue pollen เหรอ โอเค gold นี่คือไข่ปะไข่ทองนะ อ่าโอเค ได้ผึ้งเพิ่มอีกสองตัวนะฮะ มึงควรออกเป็น ชนิดอื่นบ้างนะ เยอะ common ล้วนๆ อ่าเรายังไม่มีเอ่อ royal jelly มากพอที่จะเปลี่ยนผึ้งนะครับ อ่ามันจะมี quest ให้เก็บที่ clover นะ ถ้าเก็บ clover ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมี pollen ทั้งสองสีนะครับ เราก็จะได้ quest ทั้งแดงทั้งน้ำเงินด้วยนะ เฮ้ย เราได้ royal jelly ว่ะ โอเค สองหมื่นห้า โอ้กระเป๋าเต็มเฉย ต้องซื้อกระเป๋าเพิ่มเลยมั้ง พอผึ้งพอผึ้งมันมีจำนวนมากขึ้นอ่ะ มันก็จะ convert ได้มากขึ้นได้ไวขึ้น แพนด้าส่ง quest แพนด้า เดี๋ยวส่ง quest แพนด้าก่อนแล้วกัน เผื่อมันให้ตีตัวอื่น rhino beetle สองตัว อ่า นี่หนึ่งตัว แล้วก็ clover ไม่รู้จะเกิดเกิดหรือยังวะ เน่ ตอนนี้เรามี blue boots คูณสิบนะ มันจะทำให้เก็บ field อะได้เร็วมากครับ แล้วก็สีน้ำเงินเร็วมาก แต่สีแดงยังเอ่อตามไม่ทัน อ่ะ clover เต็มแล้วเห็นปะ เดี๋ยวสีน้ำเงินก็จะเต็มตามฮะ แล้วก็ ไปเก็บแดงที่หลัง เดี๋ยวเราลงเลยครับ เดี๋ยวเราไปเก็บที่ blue flower เลยนะครับ เพราะว่า มันมีปริมาณสีน้ำเงินเยอะกว่า แต่เสียดายกระเป๋าเต็มก่อน ว้า อ่าวันนี้ก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับ วันนี้ก็ยังไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะไม่จะพูดว่าไม่ได้ก็ไม่ได้อะไรนะ เพราะว่าเราปลดล็อกด่านที่ห้าได้นะครับ วันนี้เอ้ยด่าน ผึ้งสิบตัวได้เนาะแล้วก็ตีไก่ ได้สองตัววันนี้นะครับ จริงๆจากอ่ะ ถ้าจะรอตีตัวที่สามอ่ะมันก็จะกินเวลาไปอีก กินเวลาของชั่วโมงหน้าไปอีกไงก็เดี๋ยวเราไปรอตีครั้งหน้าเลยนี่ครับเราก็จะได้ตีครั้งละ ชั่วโมงละสองตัวเนาะก็คือต้น ต้น ต้นคลิปกับกลางคลิปมืออ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปทำเดี๋ยวเราไปเก็บต่อแล้วกัน rhino อีกตัวหนึ่งเก็บที่ bamboo เก็บที่ bamboo แล้วก็ มาเก็บที่สตรอเบอรี่ ตัวปริมาณของ pollen อะที่มากกว่า นะครับสังเกตในช่องนะเห็นปะ ในช่องเนี่ยบางช่องก็จะเป็นเอ่อสองดอกบ้างสามดอกบ้างอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราเก็บได้เยอะกว่าเนี่ย ดีกว่าโซนโซนแรกนะครับที่มันเป็นแบบเอ่อมีช่องละดอกอะไรเงี้ย blue pollen น่าจะเต็มนะ เต็มก่อน ก่อนหมดเวลา ตอนนี้เราสามารถฟาร์มโดยมี blue boots นะครับเอ่อตลอดเวลาได้แล้วนะครับ แต่ก็เดี๋ยวอนาคตเนี่ยจะทำเป็น red boots ตลอดเวลา อีกอันหนึ่งนะครับ เราจะได้ทำ quest ได้ง่ายขึ้นนะฮะตอนนี้ก็ค่อยๆค่อยๆไล่ไปนะ อ่า blue boots เราเต็มเลยครับ เดี๋ยวเราไปเก็บอ่า red boots นี่ครับ อาจจะไปเก็บที่ เฮ้ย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 เดี๋ยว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  ไปที่สตรอเบอรี่ไปที่สตรอเบอรี่ครับ มันมีคนเปิด meteor นะฮะ เดี๋ยวพี่จะเอาตัวหลักพี่สองตัวมาเปิดเหมือนกันนะครับ เพื่อที่จะให้อ่าได้ของที่เยอะนะ เออเนี่ย รวยจะตาย meteor โคตรดี เออเนี่ย โคตรรวย เออ เออ ดูดิเงินขึ้นบานเลย เออ นี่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  หาเลยนะครับ ถ้าใครเริ่มเล่นใหม่หาเลย หาคนเปิดให้เลย ดีมาก ยิ่งเราเก็บวงเล็กได้นะครับ ยิ่งมีเอ่อโอกาสได้ของดี เก็บวงแล้วก็ต้องเก็บของด้วยนะ ไม่ใช่ไม่เก็บของนะ เห็นป่ะ ตอนนี้เรามีเงินเอ่อ หกแสนแล้วเว้ย แล้วก็เราอาจจะมีเงินหลักล้าน บอกเลย อุ้ยโอ้โหไม่ทัน วงเล็กมาก เก็บของด้วยนะฮะเก็บของด้วยนะไม่ใช่ รับวงอย่างเดียวแล้วไม่เก็บของนะไม่ได้นะ จริงจังเกมมิ่ง น่าจะเลยเวลาไปแล้วนะเนี่ยน่าจะเลยเวลาไปแล้ว แต่ว่าเรามีเงินหนึ่งล้านแล้วนะครับมีเงินหนึ่งล้านแล้วบอกเลย แพนด้า quest แพนด้าเสร็จนะครับ ตี ladybug อีกสามตัว นะเราจะได้ที่ขุดแล้วเราจะได้ที่ขุดล้านห้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปทำที่ขุดล้านห้าเลย ไม่สนใจ ตอนนี้ bat เราเสร็จแล้วนะครับ honey playtime อ่ะตอนนี้เกินมาแล้วนะครับกินเวลามาสามนาทีแล้วนะครับก็ ต้องขอตัวก่อนแล้วกันนะครับใน ชั่วโมงที่สองนะครับไว้เจอกันใหม่ชั่วโมงที่สามนะครับใครคิดว่าคลิปนี้นะครับ สนุกนะครับก็อย่าลืม กด ถูกใจนะแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปด้วยนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงที่สามนะครับผมเนาะถ้า ใครชอบดูนะครับก็มาคอมเมนต์กันเยอะๆแล้วกันนะจะได้ทำให้มันถี่กว่านี้นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่อาทิตย์ละหนึ่งคลิปนะครับผมเนาะยังไงก็เจอกันนะครับคลิปหน้าโอเค ไปก่อนแล้วนะครับผม บ๊ายบายฮะ